เราก็ต้องมีสติไปตามรู้มัน เอาจิตไปตามรู้มันว่ามันออกไปจนสุดแค่ไหน เราดักอยู่ที่ต้นลม ดูมันเข้าออก ถ้ามันเข้าออก เราก็ดูอาการเข้าออก คือตามรู้ทุกขยะ เนี่ยเป็นการเจริญสติ
ตรงตรงนั้นมันเป็นรูปเป็นนามด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ระหว่างที่จิตคุณรู้ว่าลมหายใจเริ่มยาวเข้าไปนะ ตัวนั้นนะค่ะ คือนาม
ครับ ครับ
คือตัวรู้
ครับ
ตัวรู้สึกนะ
ครับ
ตัวที่ลมหายใจเข้าออกนะคือรูป
ครับ
รูปมันไปไหน เราปล่อยให้ตามธรรมชาติอย่าฝืนมัน
ครับ
มันจะจุดแค่ไหน จะยาวจะสั้นจะลึกหรือจะตื้นก็ไม่เป็นไร
ครับ
พอมันเริ่มออกเราก็รู้ว่าออก ระหว่างที่คุณกำหนดลมหายใจอยู่เนี่ย ในร่างกายเราจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้น บางทีเกิดเวทนาขึ้น เกิดทุกข์บ้าง ปวดเมื่อยตามร่างกายจุดใดจุดหนึ่ง คุณก็ย้าย จิตของคุณไปกำหนดดูที่อาการนั้น ให้รู้ว่าตอนนี้เวทนาเกิดขึ้นแล้ว
นาม
ณ
นามความรู้สึก
ความรู้สึกที่ปวดนั่นนะอันนั้นคือ
ครับ
คือนาม
อ๋อครับผม
เราเรียกว่าจิตเอา
ครับจิตครับ
อาการปวดเนี่ยคือเวทนาเนี่ย อาการปวดเนี่ย
ครับ
ที่ปวด อาการเท้าที่ปวดเนี่ย อันนั้นคือรูป
ครับ
คุณก็เอาจิตไปกำไปรู้ไปจนฝ่าเวทนาตัวนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อาการเปลี่ยนแปลงของลมหายใจเข้าออกนะ อันนั้นธรรมะเรียกว่าอนิจจัง เรียกว่าไตรลักษณ์
ครับ
เดี๋ยวยาวบ้าง เดี๋ยวก็เข้าไปแล้วมันก็ฉุด ฉุดแล้วก็ออก ออกแล้วก็เข้า
ครับ
ระหว่างที่มันเข้าออก เข้าออก เราเรียกว่าเกิดดับ เกิดดับ
ครับ
มันจะแดงไตรลักษณ์ให้คุณเห็นว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง
ครับ
ทุกขังคือทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ หายใจเข้าหายใจยาวมันไม่ได้อยู่อย่างนั้นตลอด เราเดี๋ยวเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
สภาวะตัวนี้ทำให้เกิดทุกข์ขึ้น
ครับ
อนัตตาคือไม่ได้ดั่งใจเรา คุณพยายามให้ลมหายใจคุณสม่ำเสมอ แต่มันไม่สม่ำเสมอ
ครับ
ตัวที่มันไม่ตามใจคุณนั่นน่ะ ใน ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเรียกว่าอนัตตา
ครับ
ไม่อยู่ในอำนาจของคุณ อำนาจของใจคุณต้องการให้ลมหายใจเสมอกัน แต่ธรรมชาติมันไม่เสมอ
ครับ
การที่เรียนรู้พวกนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นวิปัสสนา
ครับ
และถ้าเกิดเวทนาขึ้นไปคุณไปดูเวทนา เวทนาคุณเหมือนกับลมหายใจเข้าออกเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เดี๋ยวมันก็ดับไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ดับไป เดี๋ยวก็เลื่อนจากนี่ไปจุดนู้น เดี๋ยวก็จากนู้นไปจุดนี้
ครับ
เราต้องมีสติตามรู้ทุกขยะ
ครับผม
ที่ต้องตามรู้ทุกขยะเนี่ย ตัวทุกขยะตัวนั้นเป็นสัมปชัญญะนะ
ครับ
ตัวที่คุณระลึกได้เนี่ย เป็นตัวสติ คุณรู้ทุกขยะเป็นสัมปชัญญะ
ครับ
เราต้องให้คู่เนี่ยเกิดคู่กัน
ครับ
คุณจะรู้ทุกขยะเลย คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันที่เขาเรียกว่าสติตันอารมณ์ปัจจุบัน
ครับ
อ้าวต่อมาพอมันเกิดเกิดเวทนาขึ้นมาคุณไปกับเวทนาตัวนี้จะเกิดดับให้คุณเห็น
ครับ
เดี๋ยวหายไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเราก็ต้องดูมันแต่อย่ายุ่งกับลม
ครับ
เพราะว่าจุดเวทนาชัดเจนกว่า ชัดเจนกว่าลมหายใจเราต้องทิ้งลมชั่วคราวพอเวทนาดับไปปั๊บคุณก็เอาไม่มีอะไรเข้ามาคุณก็เอาสติเอาจิตคุณมาไว้ที่ปลายจมูกดูลมเหมือนเดิม
ครับ
ดูที่ว่าจะมีอารมณ์อะไรเข้ามา
ครับ
ก็เปรียบเหมือน แมลงมุงอ่ะมันชักใยเอาไว้เพื่อดักเหยื่อ แต่ตัวมันเองแต่แอบอยู่จุดศูนย์กลางศูนย์ใดศูนย์หนึ่งก่อนเหมือนกับเราเอาสติเอาเอาสติเราไปไว้ที่ปลายจมูกอ่ะ
ครับ
อะไรมากระเยื่อม เหยื่อมาติดตรงไหนปั๊บมันจะวิ่งไปจับทันที
ครับ
ตอนนี้พอคุณกำหนดกำหนดที่ลมฐานเดิมปั๊บตอนนี้เรามีความคิดเข้ามาคุณกำหนดที่ความคิด ราคะเกิดขึ้นให้โยมมีรู้ว่าราคะโทสะเกิดขึ้นในในตามหลักของอานาปา
ครับ
เอาถ้าเกิดคุณเกิดความพอใจขึ้นมาเนี่ยคุณก็เอาจิตของคุณเนี่ยเอาสติคุณไปกำหนดที่ความพอใจที่เราต้องไปไว้ที่ความพอใจเพื่อจะคุมใจเราอย่าให้คล้อยตามมัน
ครับ
ถ้าเรามีสติก็ไปควบคุมใจเราเราจะไม่คล้อยตามอารมณ์
ครับ
เพราะเราขาดสติถึงคล้อยตาม และหลักก็บอกหลักของวิปัสสนาคือสติให้ทันอารมณ์ปัจจุบันปัจจุบันอันไหนเป็นจุดเด่นให้ไปไว้จุดนั้น ไม่จำเป็นต้องไว้ที่ลมหายใจแห่งเดียว
ครับ
มันต้องอยู่ในสติปัฏฐานทีถึงเป็นวิปัสสนา
ครับ
แต่เรามักจะอยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวไม่ไปรับรู้อารมณ์อื่น
ครับ
อันนี้จะเป็นธรรมะเพราะเพ่งอยู่จุดเดียว
ครับ
สติต้องกำหนดอยู่ในสติฐานนี้ความคิดเป็นธรรมานุปัสสนา
ครับ
จิตหงุดหงิด หรือนิวรณ์เข้ามาเนี่ยกำหนดอยู่ที่นิวรณ์อาจเช่นง่วงเข้ามา หรือฟุ้งซ่านเข้ามา กำหนดดูที่จิตก็เรียกจิตตานุปัสสนา
ครับ
แต่ถ้าสังขารเราเข้าไปปรุงแต่งมันจะเป็นธรรมานุปัสสนาทันที
ครับ
แต่นั้นจิตกับธรรมมันจะอยู่คู่กัน
ครับ
อันนี้หมายถึงเวลาที่เราจะเรานั่งสมาธิเราก็ต้องตามนี้จนฝ่าไม่มีอะไรเข้ามาก็มาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าเวลาข้างนอกเวลาทำงานเราก็พยายามทำความรู้สึกระลึกที่ตอนนี้เรากำลังทำอะไร และสิ่งที่เราทำอะไรๆก็เกิดผลเสียหายไหมต้องระวังอะไรให้เหมือนกับให้มีสติรู้ตัวอันนั้นก็ได้แต่มันเป็นการเจริญสติหยาบกว่าที่เรานั่งหลับตา
ครับ
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพอกำหนดกายเวทนาจิตธรรมจนสติคุณทันอารมณ์ปัจจุบันปั๊บมันจะปรับขึ้นมาอีก step หนึ่ง ซึ่งละเอียดกว่า step แรกมันก็ไปจากลมหายใจลมหายใจจะละเอียดกว่าเดิม
ครับ
เวทนาจะละเอียดกว่าเดิมเวทนาอาจจะกลายจากทุกข์กลายเป็นสุข
ครับ
จากทุกข์กลายเป็นอุเบกขามันจะละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วความคิดก็เหมือนกันแล้วก็ราคะโทสะโมหะที่เกิดในจิตน่ะ ความหงุดหงิดความไม่พอใจความอะไรพวกเนี้ย ราคะปฏิฆะก็จะเกิดขึ้นมานั่นคือพิจารณาดูจิตมันจะเป็น step ของมันไปเรื่อยไม่มีคำว่าสิ้นสุด
ครับ แล้วที่เขาพูดว่าจะต้องเจอวิปัสสนูกิเลสมันจะเจอตอนไหนครับพระอาจารย์
เจอระหว่างที่มันระหว่างมันจะแทรกระหว่างที่ว่า เวลาที่คุณปฏิบัติไปเนี่ยมันจะเกิดปีติขึ้น
ครับ
เวทนาดับคือทุกเวทนาดับเกิดปีติขึ้นปีติตัวนี้จะเป็น มันจะเกิดความสุขขึ้นนั่นน่ะช่วงนั้นน่ะวิปัสสนูปกิเลสจะเกิด
ครับ
พอผ่านวิปัสสนูปกิเลสได้ปั๊บเนี่ย ตอนนี้วิปัสสนาญาณล้วนๆจะเกิดขึ้นอันนี้จะพิจารณาสภาวะโดยตรงเลย
ครับ
มันเป็นสภาวะธรรมชาติของรูปนาม
ครับ
แต่ว่าสภาวะของมหาภูตรูปสี่เราที่เรียกว่าดินน้ำไฟลมตัวเนี้ย อาการของมหาภูตรูปสี่ตัวนั้นก็เรียกอุปทายรูปมีอีกยี่สิบแปด อาการตัวเบาอาการตัวหนักอาการยืดได้หดได้แคล่วคล่องขยับขยายได้
ครับ
ไม่แข็งทื่อเหมือนกับไม่มีวิญญาณอยู่ตัวนั้นน่ะมันจะปรากฏขึ้น อันนั้นน่ะคือสภาวะของมหาภูตรูปสี่
ครับ
และสภาวะของจิตเกิดขึ้นมันก็มีเจตสิกเกิดขึ้นมี มีสภาคือคืออารมณ์ทุกชนิดเลยเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดตัวนั้นนะครับเป็นอภิธรรม
ครับ
มันเป็นธรรมชาติของรูปกับนาม เวลาคุณปฏิบัติไปคุณจะเข้าใจของคุณเอง และถ้าคุณไปได้ยินอภิธรรมหรือว่าสภาวะของจิตแล้วก็สภาวะจิตก็คืออารมณ์ที่คุณนั่งแล้วเกิดกับคุณเกิดจากความรู้สึกของคุณตัวนั้นเรียกอภิธรรม อันนี้ก็เรียกว่าปรมัตถ์
ครับ
ปรมัตถ์หมายถึงสภาวะธรรมชาติของ ของนามธรรม
เขาบอกว่าบางครั้ง อ่าวิปัสสนูกิเลสเนี่ยทำให้เราหลงผิดว่าเราบรรลุแล้ว
ใช่อันนี้เป็นเช่นตัวเมื่อคุณนั่งไปแล้วเกิดแสงสว่างขึ้นมาคุณสามารถมองเห็นข้างหน้าหรือว่ามีอะไรบ้าง บ่อที่ขุดไว้มีปลากี่ชนิดสีอะไรบ้าง รู้ได้ถึงอย่างนั้นกะ อันนี้เกิดจากสมาธิ
แล้ว ครับ แล้วเราจะออกจากวิปัสสนูเนี่ย
เราก็เอาสติไปกำหนดควบคุมอย่าไปหลงพอใจเขาภาวนาไปเรื่อยเลยค่ะ ดูไปเรื่อยเลยเดี๋ยวมันจะเลื่อนออกไปเอง
ครับ
ถ้าเราทิ้งคำภาวนาหรือทิ้งขาดสติเมื่อไหร่ปั๊บเราถึงหลงถ้าเรามีสติติดต่อเข้าไปแต่ไม่หลงจะผ่าน
ครับ
บางคนเกิดพวกนี้ขึ้นมาปั๊บนั่งอย่างเดียวเลยไม่ยอมเดิน
ครับ
ทิ้งคำภาวนาเลยอย่างเงี้ยเอาไปเคลิ้มไปกับมัน เพราะเกิดถูกใจขึ้นมาเหมือนกับที่เราหลงอ่ะหลงชั่วคราว
ครับ
เดี๋ยวพอเรากำหนดรู้ทันเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันเห็นความไม่เที่ยงเห็นไตรลักษณ์เมื่อไหร่ปั๊บมันจะวางตัวนี้ได้ทันทีเลย
ครับ
คุณปฏิบัติแนวสติปัฏฐานทีแล้วเดี๋ยวมันปรับเองแล้วระหว่างนั้นมันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสของมันโดยอัตโนมัตินั่นมันก็จะผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อยมันก็เปลี่ยนเป็น
เมื่อ
step step ของมันไป
ครับ เมื่อผ่านถึงจุดนี้แล้วมันจะวิ่งเข้าไปถึงอุเบกขาญาณพระอาจารย์ตัวอุเบกขาญาณมันมันจะการเป็นเฉยๆเป็นเฉยๆเป็นหลัก
ถ้าถึงอุเบกขาญาณเมื่อไหร่แล้วก็ แต่ก่อนจะถึงอุเบกขากายานนี่ต้องเห็นความเกิดดับของรูปนามก่อน
ใช่ครับ ใช่ จะเห็นไตรไตรลักษณ์ครับครับ
เห็นความเสื่อมไปเสื่อมไป
เห็นไตรลักษณ์ก่อน
พอเห็นเสื่อมไปปั๊บเห็นทุกข์เห็นโทษของรูปนามเกิดความกลัวก่อนแล้วก็เห็นทุกข์เห็นโทษรูปกับรูปนาม
อ๋อครับ ครับ
ต้องเกิดความเบื่อหน่ายจนถึงที่สุดอีกทีหนึ่งก่อนค่ะมันก็ถึงอุเบกขา
ครับอ๋อครับผม
แต่ก่อนจะถึงอุเบกขาทุกข์จะหนักอีกครั้งหนึ่งแต่ทนได้ไม่เหมือนทุกข์ครั้งแรก
ครับ
ทุกครั้งแรกนี่เพื่อจะเข้าสู่วิปัสสนูปกิเลส
ครับ
ครั้งหลังนี่จะปวดลึกกว่า
ครับ
หายช้ากว่าเห็นชัดเจนกว่าเห็นตั้งแต่ความปวดมันเข้ามายังไงเลยแล้วมันแรงขึ้นยังไงแรงขึ้นยังไงแรงขึ้นยังไงมันก็เห็นเห็นเหมือนภาพ
ครับ
slow motion
ครับ
พอถึงเวลาแล้วมันจะทงอยู่แต่ภาพเดิม
ครับ
มันจะตรงอยู่แต่ภาพนั้นสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยเสื่อมไปเสื่อมไประดับ
ครับ
ทุกอย่างทุกสภาวะธรรมชาติเกิดแล้วต้องดับ
ครับ
ไม่ดับไม่มี มันจะเห็นละเอียดอย่างนี้เลยค่ะแล้วแต่เนี้ยอุเบกขาญาณจะเกิด
ครับ
ให้ไปถึงถึงอันนั้นแล้วจะไม่ดีใจไม่เสียใจโรคประจำตัวที่เคยมีอยู่ก่อนมันจะหยุดชะงักชั่วคราวตอนนั้น
ครับ
เพื่อตะเกียมตัวเข้าอนุโลมญาณแล้วก็ผ่านโคตรภูมิเข้ามรรคญาณผลญาณ
การ การ การอยู่นิ่ง ๆ เฉย ๆ ที่ตรงของอุเบกขาญาณเนี่ย เรายังต้องกำหนดอยู่ใช่ไหมครับ?
มันต้องมีสติรู้ทุกระยะนะถ้าถึงญาณนั้นไม่งั้นไม่ได้อุเบกขาญาณนะ
ครับ ครับ
ถ้าจิตยังถ่ายออกข้างนอกอยู่ไม่ใช่อุเบกขานะ
ครับ
อันนั้นเนี่ยจะให้มันคิดมันก็ไม่คิดด้วยช่วงนั้น
ครับ
มันเป็นของมันโดยธรรมชาติค่ะ
ครับ
แต่ก่อนจะถึงอันนั้นมันต้องผ่านความเบื่อจนถึงที่สุดก่อนบางคนเบื่อรู้ไม่ทันถึงกับเลิกเลยหรือกับหนีเลยก็มี มันเบื่อแบบบอกไม่ถูกอะเหมือนกับ มันเห็นทุกข์ทนขนาดเหมือนกับว่า เหมือนกับเราจะรู้สึกเหมือนคนเอามีดเฉือนเนื้อเราออกเป็นชิ้นๆเลย แต่ความรู้สึกของถึงถึงสภาวะนั้นแล้วก็เบื่อจนขนาดคนที่เคยแต่งตัวสวยๆผู้หญิงเนี่ยพอถึงยานนั้นจะไม่แต่งตัวเลยจะปล่อยตัวตามสบาย
ครับ
มันจะเป็นอัตโนมัติของเขาของเขาเลย
แล้วมัน มันมีสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ
แต่ถ้ามันมีกรรมอดีตหรือมีอะไรมาแทรกระหว่างนั้นมันก็มีอาจจะทำให้เกิดเข้าใจผิดหรือว่าเกิดระแวงกันในระหว่างระหว่างที่จะถึงญาณพวกนี้มันจะมีอาการพวกนี้เข้ามาทั้งหมด
ครับ
แล้วบางทีก็เพ่งเล็งครูบาอาจารย์ก็มี แล้วบางทีก็มีเสียงรบกวนมีอะไรก็มีมันต้องผ่านแบบแบบเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ มันต้องผ่านมากอ่ะอารมณ์พวกนี้จริงๆเราแจงออกมาไม่ได้เลย แต่ข้อสำคัญจริงๆต้องมีสติอย่างเดียว
ครับ
สติเป็นเป็นพระเอกในเรื่องทั้งหมด ฝึกวิธีไหนก็ได้ให้มีสติรู้ทันอารมณ์ปัจจุบันแล้วกันอันนี้มันควบคุมหมด
ครับ ครับ
แล้วต้องใช้โยนิโสมนสิการสูงขึ้นกว่าเดิม
ครับ ที่ที่
แล้วต้องอาศัยความเพียรมากกว่าเดิม
ครับ ที่ ที่ ที่ผมจะคุยกับพระอาจารย์ก็คือ เมื่อเราจะมีสภาวะสภาวะหนึ่งที่เราไม่ ไม่อยากจะเห็น ไม่ มันคือบางครั้งนะครับ คือมัน มันเหมือนกับว่าหน้าที่การงานของเราเนี่ย เราไม่มีความกระตือรือร้นใน ใน ในเรื่องของความก้าวหน้า หรือว่าอยากจะโน่นนี่นั่นนะครับอาจารย์ ตรงนั้นมัน มันเกิดจาก
อันนั้นโยมต้องกำหนดให้ผ่านอารมณ์นี้
ครับ
เพราะว่านี้ทำไมใกล้กระตือรือร้นตน แต่เทียที่จิตมันปล่อยวางมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ครับ
จิตที่มันปล่อยวางหรือจิตมันอะไรจริงๆเนี่ยมันไม่ได้คนขี้เกียจคนขยันคนคนที่จะทำแต่ความที่ไม่กระตือรือร้นเราต้องรู้ว่าเหตุผลนั้นว่าอะไรแล้วเป็นเป็นชั่วคราว
ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าโยมจะถึงตอนถึงจุดหลุดพ้นจริงๆมันต้องวางได้ทั้งหมดนะ
ครับ
มันจะไม่ใช่ว่าจะต้องไปไม่กระตือรือร้นอันนั้นนะ
ครับ
อันนั้นมันเป็นเพียงแต่ชั่วคราว
ครับ
แต่พอสูงขึ้นไปเนี่ยแม้แต่อุเบกขาเวทนายังต้องปล่อยวาง
ครับ
มันถึงเข้าศูนย์จะตายอีกทีความไม่มีอะไร
ครับ
มันยังมีสูงกว่านั้นอีกแค่อุเบกขายังไม่พอยังจับเป็นเวทนานะเป็นเวทนาถามนะมันต้องละเวทนาถามได้นะ
ครับ
มันถึงจะเข้ามรรคผลได้นะ
ครับ
ตอนนี้อารมณ์สูงออกไปเนี่ยเราจะพูดออกมาเป็นคำพูดยากเหลือเกิน
ใช่ครับ
โยมฝึกอันนี้ไปเรื่อยๆแล้วโยมถือแนวสติปัฏฐานถี่เข้าไปอินทรีย์บารมีโยมครบเมื่อไหร่ปั๊บมันไหลเข้ามรรคผลเอง โดยที่ไม่ไม่มีทำอะไรมาฝางช่วงนั้นได้เลยนอกจากบารมีอินทรีย์เราไม่แก่กล้าพอ
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยจะแสดงธรรมไกลก็ต้องเพ่งญาณก่อนว่าคนไหนบารมีถึงจะต้องไปคนนั้นยังไม่มาพระองค์รอจนมาแล้วก็แสดงธรรม
ครับ
พอแสดงธรรมปั๊บจิตพอถึงช่วงนั้นแล้วเนี่ยนั่งฟังธรรมปั๊บจิตมันจะไหลเข้าเอง ไม่มีอกุศลอะไรหรือว่ามีกรรมอะไรมาฝังได้ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องมาเดินนั่งแบบเรานี่เลยเพราะเขาฝึกมาเต็มที่แล้วเพียงแต่กัดกัดปัญญามาเขียนนิดนึงหรือบางทีอธิษฐานว่าถ้าต้องเป็นสาวกของพระเจ้าต้องฟังธรรมจากพระเจ้าถึงสำเร็จอย่างเงี้ยอันนี้ต้องต้องพระเจ้ามาตรัสรู้ถึงถึงสำเร็จ
ครับ โอเค เพื่อน เพื่อน เพื่อนมีอะไรจะถามพระอาจารย์หน่อยไหม หรือว่า
ฝึกวิธีไหนก็ได้จะมีคำภาวนาไม่มีคำมาแล้วแต่โยมถนัดเลยแต่ต้องมีสติรู้อยู่ทุกระยะ
ครับ ครับ
ถึงมันจะเผลอก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่เผลอเริ่มใหม่
ครับ
พอมันโยนิโสนะว่าการความตั้งใจเนี่ยที่มันแยบคายขึ้นมาเต็มที่เมื่อไหร่ปั๊บมันจะปรากฏให้เห็นเอง
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าลมหายใจจะไม่ชัดเจนพอถึงเวลาแล้วมันจะชัด สติเราทันเมื่อไหร่มันจะชัดเจนเลยพอชัดเจนปั๊บตอนนี้ลมหายใจคุณจะเดินหน้าแล้วเดินหน้าเนี่ยสติคุณยังไม่ทันมันจะมัวคุณต้องพยายามจนชัดมันรอคนคุณชัดเมื่อไหร่มันค่อยขยับไปมันจะไม่มีคำว่าหนีขึ้นไปเรื่อยๆไม่มี
ครับ
มันต้องรอจนเราเข้าใจมันถึงเปลี่ยน เพราะว่าสติปัฏฐานสี่ตัวเนี้ยมันเป็นวิชา อวิชชาความโง่ความไม่รู้มันปกปิดอยู่มันไม่ให้คุณเห็นพอคุณเดินสติปัฏฐานสี่ถูกต้องแล้วเนี่ยตามที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ปั๊บเนี่ยวิชามันเข้าไปอวิชชาต้องเปิดให้เห็น แต่เห็นตามกำลังสติสมาธิของคุณปัญญาคุณจะได้แค่ไหน
ครับ
เพราะสติสมาธิมันจะคู่กันไปพอสมดุลครับจิตมันปล่อยวางระดับหนึ่งนะ เดี๋ยวพอคุณฝึกต่อไปมันละเอียดกว่านี้ก็ปล่อยวางไปเรื่อยฟังปล่อยวางไปเรื่อย
ครับ
มันจะอยู่แนวนี้ทั้งหมดแต่สภาวะทั้งหลายเนี่ยมันหนีไม่พ้นญาณญาณวิปัสสนาญาณหรอก
ครับ
แต่เราจะสามารถเข้าใจไหมว่าเป็นญาณไหน เวลาที่มันกลัวมาเนี่ยบางทีมันตาฝาดก็ได้มันอาจจะเห็นก็เรียกพยญาณเนี่ย ปัญญาเกิดความกลัวมามันระแวงไปหมดเลยบางทีเห็นต้นไม้เป็นผีเห็นโอ่งเป็นนู่นเป็นนี่บางคนเห็นว่าผีมาหลอกบางเห็นอะไรทั้งๆที่มันไม่ได้ใจมันเป็นเขาเรียกว่าตาฝาด ก็เรียกวิปลาสจิตเอา เป็นกะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาเราก็ภาวนาอย่างนั้นทำไมอาจารย์บอกอาจารย์คณาจารย์ก็ถึงต้องมีคำภาวนาขึ้นมาเพื่อจะใช้กำกับ ให้เราเผลอยากที่สุดถ้าไม่มีการภาวนาถ้าเผลอถ้าเผลอมากกว่า ถึงให้ภาวนาอยู่ตรงนั้นเลยมันมันง่ายดี พุทโธบ้างเห็นหนอบ้างอันเนี้ยภาวนาไปเลย พอภาวนาปั๊บสติกลับมาพอกลับมา วิปลาสจิตตัวนั้นก็หายเพราะวิสติเข้าไปวิปลาสต้องหาย ช่วงขณะนั้นเราเราเผลอแป๊บเดียววิปลาสจิตก็เข้ามาอกุศลจิตเข้ามา พอเราสติทันปั๊บกุศลจิตเข้าไปเต็มที่ปั๊บอกุศลก็ออก
ครับ
อาตมาถึงบอกว่าอาตมาถึงผูกให้เขาภาวนาว่าอะไรเกิดขึ้นให้ภาวนาตลอด
ครับ
เผลอทั้งมันนึกได้ภาวนาพอคุณเริ่มภาวนาปั๊บสติคุณเริ่มชัดเจนขึ้นทุกสภาวะจะดับหมดค่ะ
ครับ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าไม่ดับค่ะแต่มันไม่ดับตามใจคุณนั่นน่ะคุณจะให้ดับเดี๋ยวนี้แต่คุณจะอีกสักสิบนาทีดับ เราก็ต้องดูมันให้มันดับไปเอง ถ้าโยมบังคับให้มันดับไม่ดับค่ะ ถ้าบังคับได้กลายเป็นอัตตาอีกหน่อยคุณบังคับร่างกายคุณอย่าให้เสื่อมได้ อย่าให้แก่ได้อย่าให้เจ็บได้ คนเราไม่มีตายเลยเพราะไม่ต้องการให้มันตาย
ครับ ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
คุณฝึกของคุณไปมันจะขึ้นไปตามสเต็ปของมันเองโดยอัตโนมัติค่ะ